โรงพยาบาลพระรามเก้าเปิดตัว ไนแคร์แอปพลิเคชัน ยกระดับการดูแลผู้ป่วยที่บ้าน รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงรวีรัตน์ ศิชรังสี กุมารแพทย์โรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกัน และที่ปรึกษาศูนย์โรงพยาบาลออนไลน์โรงพยาบาลพระรามเก้า กล่าวว่าเพื่อเป็นการขยายรูปแบบการให้บริการการแพทย์ทางไกล หรือ Decentralized Healthcare Service โดยเฉพาะผู้ป่วยกลุ่มโรคยากซับซ้อน ต้องติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่องและดูแลเป็นพิเศษจากทีมแพทย์เฉพาะทางโดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาผสมผสานการให้บริการ เสมือนยกโรงพยาบาลมาไว้ที่บ้าน ซึ่งมีทีมแพทย์และพยาบาลวิชาชีพ มอนิเตอร์ค่าสุขภาพแบบเรียลไทม์ และสามารถปรึกษาแพทย์ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ด้วยระบบเทเลเมดิซีน นอกจากนี้โรงพยาบาลยังมีแผนขยายแอปพลิเคชัน ให้เชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มอื่นๆ ในระบบออนไลน์ เพื่อให้สามารถเข้าถึงผู้ใช้งานในวงกว้าง และอำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการในทุกมิติ